กลับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับที่เข้ามารับชมช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับเนาะมื้อนี้นะครับช่องช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับก็มาเลี้ยงงัวยามแลงนะครับนี่นะครับอ่าหญ้ากำลังไหลนะครับช่วงนี้ฝนตกอ่านะครับอยู่ร้อยเอ็ดเนาะครับเนาะนี่นะครับสิพามาเบิ่งว่าแม่ อ่า หูกระทบนะครับนี่เกิดจากแม่ที่เป็นนั่นบราซิลนะครับนะครับกับผสมพามากก็ได้เป็นหูกระทบแม่นี่เนาะครับเนาะ นี่นะครับ อ่าแม่นี่ก็ได้ลูกสามตัวแล้วครับนี่ อ่าแต่ว่าจ่ายลูกแม่ หมดทุกตัวเนาะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับ ย่างไปเลยครับ เป็นแม่สีแบบนี้นะครับออกเหลืองๆนะครับติดโบสเนาะครับเนาะ นี่นะครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งไกลๆนะครับแม่นี่เป็นงัวโครงสร้างใหญ่ นะครับงัวโครงสร้างใหญ่ นะครับ โครงสร้างใหญ่ นะครับ ก็มาพากับบามันนะครับกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงานของลูกเขาเนาะครับเนาะแม่นี่จ่ายลูกแม่หมดทุกตัวนะครับลูกตัวที่สามกับตัวแม่อีกนะครับ นะครับบรรยากาศยามแลงแบบนี้นะครับ อ่าฟังพุ่นนะครับก็เป็นสวนหญ้าของชัยรัตน์ฟาร์มนะครับหญ้ากำลังงามนะครับถือฝนนะครับเนาะพุ่นนะครับหญ้ากำลังงามเลยอ่าอีกจักน้อยนะครับท่านใดอยากได้อ่าอ่า เนเปีย สายพันธุ์ปากช่องเนาะครับเนาะเออก็มาติดต่อได้นะครับอืมอ่าหรือว่าอยากซื้อเป็นลำนะครับลำเรือเป็นทอนนะครับเดี๋ยวสิมีขายนะครับรออีกจักหน่อยนะครับหญ้ากำลังงามอยู่นะครับ ถือฝนนะครับสองสามมือมานี่นะครับนี่นะครับเนี่ยนี่นะครับมาเบิ่งผ้ามาเบิ่งเมียนี่นะครับเป็น เมียหูกระทบเนาะครับเนาะนี่นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งผลงาน ของเขาเลยครับว่าเมียหูกระทบแบบนี้นะครับแล้วก็ผสมกับ ซี วาย ศูนย์เก้าหกนะครับ อ่าสิได้ลูกประมาณใดนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งกันเลยครับ นี่นะครับนอนอยู่นี่นะครับอ่ะลูกอีสาวเร็ว ลุกลุกลุกอ่ะโอ้หนังข้อนะครับอ่าตัวนี้ข้อดังหน่อยหนึ่งเนาะครับเนาะ นะครับไป นี่นะครับนี่แต่ว่าหนังหนานะครับตัวนี้ หนังหนาเนาะครับเนาะ นี่นะครับก็งามใส่ได้อยู่ครับนี่ ไปเร็วยางเปิดเบิ้งเนอะ เออนี่นะครับ อ่ากำลังถืออาหารนะครับช่วงนี้ <laughs> อัดอาหารนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ้งใกล้ๆกัน นะครับตัวนี้ประมาณหาหกเดือนนะครับตัวสาวหน่อยนี่ นะครับติดดังน้อยหนึ่งนะครับเนาะ กับเมียโค้งสังใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับ สีแดงดีนะครับตัวนี้ใจลูกนะครับมึงเนื้อหนังมังสานะครับอ่าแม่นี่นะครับมันเป็นแม่ที่ว่า เป็นงัวบางๆเนาะครับเนาะแม่บางๆนะครับก็เลยว่าเนื้อหนังบางๆนะครับนี่ก็เลยว่าอยากเพิ่มเรื่องกล้ามเนื้อนะครับก็เลยลองใส่ ซี วาย เบิ่งนะครับก็ถือว่าได้โอเคนะครับนี่นะครับ ได้ตัวนี้ออกมาเนาะครับเนาะนี่เบิ่งกล้ามเนื้อตัวนี้นะครับผมก็ว่าโอเคอยู่นะครับนี่ เนื้อหนังมังสาดีนะครับเดี๋ยวรอ คุณอีกจักหน่อยนะครับเดี๋ยวตัวนี้สิได้เปิดราคาอยู่นะครับท่านใดสนใจก็ ติดตามชัยรัตน์ฟาร์มได้เลยครับ อยากได้แม่ลูกงามๆนะครับไปพัฒนาสายพันธุ์ต่อไปเนาะครับเนาะนี่นะครับเป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก อายุประมาณ หกเจ็ด เดือนนะครับ ติดดังน้อยเดียวบ่เป็นหยังนะครับ คนพัฒนาสายพันธุ์ก็ รู้จักดีนะครับเพราะพัฒนา ด้านเนื้อเนาะครับเนาะมัดกล้ามเนื้อนะครับบามันนะครับ นะครับ เนื้อหนังมังสาถือว่าเดี๋ยวผมว่า เดี๋ยวอีกสองเดือนผมจะถ่ายเบิ่งนะครับว่าการ คุ้นนะครับสิได้คุ้นได้ซ้ำใดเนาะครับเนาะแต่ว่าแค่นี้นะครับพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนื้อหนังมังสานะครับยับมากนะครับ <laughs> นี่นะครับเป็น บรามัน ผสมกับหูกระทบเนาะครับเนาะนี่นะครับก็ได้หูประมาณนี้นะครับหูกับบ่ยาวปานใดนะครับนี่ นะครับได้หูพอดีเนาะครับเนาะ นี่นะครับ เนื้อหนังมังสาดีครับตัวนี้ เป็นง่วม ที่เป็นทรงบาซินที่ว่าเนื้อหนังบ่หลายนะครับก็ลอง ใส่ ซี วาย ศูนย์เก้าหก ลองเบิ่งก็ถือว่าโอเคดีนะครับ นี่นะครับบรรยากาศยามแลงเนาะครับเนาะเหนียวงัวมาเลี้ยงนะครับมาไทย ผลงานงัวของเป็นลูกงัวของ ซี วาย ศูนย์เก้าหก นะครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับเกิดจากแม่หูกระทบนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ว่าให้พ่อแม่พี่น้อง พัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับเนาะเป็นจากหูยาวนะครับมาพาเป็นบามันเนาะครับเนาะสิได้ซ้ำใดนะครับนี่นะครับก็ได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะเรื่องหูนะครับแม่กับเป็นหูยาว มาก ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะนี่นะครับก็ลองผสม ซี วาย เบิ่งกันเลยได้ประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่นะครับก็ได้เรื่องเนื้อหนังนะครับแล้วก็หูสั่นขึ้นอีกจักหน่อยอยู่นะครับน่าสวยดีครับตัวนี้ นะครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเนาะครับเนาะก็สิ เปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องเออ ได้ไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับแม่นี่คุณภาพน้ำนมดีคือกันนะครับเนาะนะครับ คุณภาพน้ำนมดีนะครับก็สิรออัดอีกจักหน่อยนะครับขุนให้อ้วนเต็มที่นะครับก็จังสิเปิดราคาให้พ่อแม่พี่น้องอ่าได้ฟังกันนะครับเพื่อมีผู้สนใจเนาะครับเนาะเอาไปพัฒนาสายพันธุ์นะครับอยู่นี่ก็มีหลายตัวนะครับเดี๋ยวโควิดหายนะครับเดี๋ยวเจอกันแน่นอนนะครับจะเปิดราคาวัวให้พ่อแม่พี่น้องไปพัฒนาสายพันธุ์กันนะครับมีหลายนะครับมีทั้งงัวเอฟงัวบรามันลูกผสมที่บ่ทันจดเอฟนะครับแล้วมีบรามันเลือดลอยนะครับเนาะตัวนี้นะครับผสมกับอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์นะครับนี่ ท่านใดสนใจตัวนี้นะครับเปิดราคาคือกันนะครับเพื่อมีผู้อยากได้ไปพัฒนาสายพันธุ์เนาะครับเนาะตัวนี้นะครับผมก็สิเปิดไปประมาณ สามแสนสามหมื่น บาทนะครับตัวนี้ผสมกับอาปาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ประมาณ อ่า ประมาณอาทิตย์หนึ่งได้เนาะครับเนาะนี่นะครับเป็นงัวสาวน้อยอยู่นะครับนี่ นี่ครับตัวนี้ ก็ใส่กับอาปาเช่พ่อพันธุ์ที่กำลังมาแรงอ่าเป็นบรามัน นอกเนาะครับเนาะ นี่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาติดต่อได้ครับเออ นะครับ สวยดีนะครับสีแดงไม่มีด่างนะครับตัวนี้ นะครับ นะครับเป็นลูกของ เอช เค เก้าหกศูนย์นะครับตัวนี้ ท่านใดสนใจก็ลองโทรเข้ามาถามเลยครับ ราคาตรงกันกับแบ่งเนาะครับเนาะไปพัฒนาสายพันธุ์กันแบ่งกันไปพัฒนาเนาะครับเนาะ นะครับเอาเมื่อนี้นะครับก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนนะครับที่เขามารับชมช่องช่อยฉลัดฟาร์มเนาะครับเนาะเออมาถ่ายผลงาน จากแม่กระทบแล้วก็ผสม ซี วาย ศูนย์เก้าหก ไปลองเบิ้งนะครับว่าจะได้ประมาณไหนนะครับเพื่อเป็นแนวทางให้บ่ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ้งนะครับเนาะ ท่านใด อยากพัฒนาสายพันธุ์วัวเนาะครับเนาะเออนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องช่อฉลัดฟาร์มนำแน่เลยครับเด้อเพื่อจะได้รับชมคลิปต่อๆไปนะครับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ